เอาเลยครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนไทยที่กดไลค์ในนิ้วกลางแล้วกดติดตามด้วยนิ้วก้อยกันด้วยนะครับเมื่อกี้เสียงเป็นอะไรวะ ก็วันนี้เราก็มาอยู่เกม eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็ตามปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปเลยนะฮะผมก็จะเอาโรนัลโด้เมสซี่แล้วก็เนย์มาร์มาเล่นในไทยลีกครับทุกคนนี่ฮะโอ้โหก็จะใช้ร่างที่ผมมีอยู่นะครับทุกคนอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่เนาะทุกคนซึ่งทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นราชบุรี FC นั่นเองนะครับทุกคนถามว่าทำไมถึงใช้เป็นทีมนี้ เอาก็กูชอบอะทำไมอะ ซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยหลังจากที่จบไปเนี่ยราชบุรีเขาจบที่อันดับที่4นะครับทุกคนคือเป็นของชีวิตจริงนะไม่ใช่ในเกม และวันนี้เนี่ยผมเอาโรนัลโด้เมสซี่และเนย์มาร์มาแบกราชบุรีในไทยลีกนะครับทุกคน ในเกมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าโรนัลโด้เมสซี่เนย์มาร์จะแบกราชบุรีไปจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับทุกคนซึ่งผมก็จะใช้ร่างนักเตะที่ผมมีอยู่นะครับทุกคนเนย์มาร์ก็จะใช้เป็นร่างบราซิล 2014 นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเก่งอยู่นะเป็นตัวหลักของผมเลยนะครับส่วนเมสซี่นะครับผมก็ใช้เป็นร่าง Epic Big Time 2009 นะครับทุกคนเป็นร่างจูบรองเท้านั่นเองนะฮะ ส่วนโรนัลโดครับทุกคนผมไม่มีร่างที่มันดีไปกว่านี้แล้วนะครับคือผมมีแต่ร่างจุดโทษนะครับทุกคนน่าจะเป็นโรนัลโดร่างในปีที่แล้วนะอายุ 38 นะครับทุกคนน่าจะปี 2 ปีที่แล้วแหละมั้งนะ เป็นร่างโปรตุเกสนะครับทุกคนได้มาจากการยิงจุดโทษกิจกรรมนะครับตอนเช้านั่นแหละมันก็ได้มามันแจกไว้นานแล้วเนาะประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับโรนัลโดเมสซี่และเนย์มาร์นะครับส่วนเดี๋ยวเรามาดูนักเตะของราชบุรีก่อนเลยนะครับว่าผมเอาใครมาบ้างนะครับทุกคนคือผมจะไม่เปลี่ยนตัวเลยนะผมจะเอานักเตะ10คนนี้ลงเล่นตัวจริงทั้งเกมแล้วก็ทุกแมตช์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครบ้างนะครับสำหรับราชบุรีผมก็จะใช้เป็นเปโดตาน่านะครับทุกคนกลางรุกตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งอยู่นะทุกคนต่อมาก็จะเป็นกัปตันทีมจักรพันธ์แก้วพรหมนั่นเองนะฮะทุกคนแต่ว่าในคลิปนี้เราจะไม่ได้ใช้ให้เขาเป็นกัปตันนะทุกคนผมใช้เป็นโรนัลโดแทนนะฮะแล้วก็กลางรับนะครับก็จะเป็นกฤษณะนนท์ศรีสุวรรณนะครับไม่รู้เก่งหรือเปล่านะไอ้พวกตัวนักเตะนี้ผมก็เช่าซื้อมานะครับทุกคนมันตัวละ800-900ผมก็ไม่รู้ว่าเก่งมากเท่าไหร่นะทุกคนก็ เช่ามานะครับทุกคนเป็นนักเตะที่อยู่ในสโมสรนี้อยู่แล้วนะครับส่วนแบ็กซ้ายนะครับก็จะเป็นเกียรติศักดิ์นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าแต่ละคนเก่งหรือเปล่านะครับผมไม่ค่อยเห็นเลยนะส่วนมากก็จะเห็นแค่พวกตัวหลักๆนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นกาเบรียลมูตอมโบนะครับคนนี้ก็เก่งอยู่เหมือนกันยืนคู่กับโจทาเข็มดีนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กนะฮะส่วนแบ็กขวาก็จะเป็นเจสซี่เคอร์เรนนะครับผมทุกคนประมาณนี้ส่วนโกก็จะเป็นใครไม่ได้ นอกจากกำพลนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนโค้ดที่ผมใช้ก็จะเป็นโค้ดไอตัวเนี่ยนะฮะไอตัวที่มันสายเปิดมงนะครับทุกคนที่อยู่ในแพ็คนอร์เวย์เนาะโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับนักเตะของทีมราชบุรีของเรานะครับส่วนการเล่นนะครับผมทุกคนการเล่นเนี่ยผมจะไม่ได้เป็นคนเล่นเองนะครับผมจะให้บอทเนี่ยมาเล่นให้นะฮะทุกคน คือผมจะไม่ได้เล่นเองผมก็จะนั่งดูมันเล่นจนครบ30แมตช์นะไอ้เหี้ยบอกเลยว่าโคตรยาวครับทุกคนแมตช์หนึ่งนี่ก็จะประมาณ10นาทีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วผมต้องนั่งดูมันเล่นทั้งหมด30แมตช์นะจนกว่าจะจบลีกนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นโหมดลีกของ eFootball นะฮะทุกคนประมาณนั่นแหละบอกเลยว่านั่งดูยาวๆไอ้เวนแล้วก็แต่ละแมตช์เนี่ยผมก็จะเล่นไว้ที่ระดับซูเปอร์สตาร์นะครับทุกคนและมันก็จะมีบางแมตช์เนี่ยที่จะเป็น key match หรือว่าแมตช์ใหญ่นะครับทุกคนซึ่งตัวเกมมันจะให้เล่นระดับ legend ผมก็เล่นตามมันไปเนาะส่วนทีมเล็กๆทีมทั่วไปผมก็จะเล่นระดับซูเปอร์สตาร์นะครับทุกคน และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโรนัลโดและเมสซี่และก็เนย์มาร์เนี่ยจะสามารถแบกราชบุรีไปจบที่อันดับเท่าไหร่และเราไปดูในเกมเลยนะฮะ Let's go ผมก็จะตัดเป็นแต่สกอร์โดยรวมมาให้นะครับทุกคนเพราะว่าถ้าจะให้ผมพากย์แต่ละแมตช์เนี่ยบอกเลยว่าแม่งโคตรยาวนะครับโคตรจะนานนะเอาเป็นว่าเราดูสกอร์คร่าวๆตอนจบไปเลยก็แล้วกันเนาะ สำหรับแมตช์แรกนะครับทุกคนเปิดฤดูกาลมาเนี่ยเราก็จะเปิดบ้านเจอกับนครปฐมไปก่อนเลยนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็แพ้มา 2-1 นะฮะทุกคนต่อมาแมตช์ที่2ครับเราก็จะไปเยือนที่ระยอง FC นะครับแล้วก็แพ้อีกแล้วครับทุกคน 2-0 เลยเวนคือเพิ่งเริ่มต้นซีซั่นไงโรนัลโด้เมสซี่และเนย์มาร์อาจจะยังเข้ากับทีมไม่ได้นะครับ ต่อมาแมตช์ที่3นะครับทุกคนแมตช์นี้เราก็จะเปิดบ้านเจอกับสุโขทัยนะครับแล้วก็เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์2-0นะครับทุกคนมาเริ่มมาแล้วเริ่มมาไม่ทันไรครับทุกคนไอเชียแมตช์ที่4กูแพ้อีกแล้วไอเวนแพ้พีทีประจวบนะครับทุกคน 2-1 เราไปเยือนที่บ้านเขานะครับต่อมาแมตช์ที่5นะครับทุกคนแมตช์นี้แหละมันคือแมตช์เริ่มต้นโรนัลโด้เมสซี่และเนย์มาร์ครับทุกคนระเบิดฟอร์มตบหนองบัวพิชยะไป 5-0 โคตรโหดถ้าแมตช์ต่อมาเราก็จะไปเจอกับนครราชสีมานะครับทุกคนแล้วก็เสมอกันที่ 1-1 นะฮะ ต่อมาแมตช์ที่7เราก็จะเจอกับทีมใหญ่นะครับทุกคนอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ชนะมาได้สกอร์ 2-1 แบบงงๆนะฮะทุกคนต่อไปแมตช์ที่8เราก็จะไปเยือนที่เชียงรายยูไนเต็ดนะครับทุกคนแล้วก็เอาชนะมาได้ 3-1 นะครับ ส่วนแมตช์ที่9เราก็จะเปิดบ้านเจอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เสมอกันไปที่ 1-1 นะฮะแมตช์ที่10นะครับแมตช์นี้เราก็จะไปเยือนที่ลำพูนวอริเออร์นะครับทุกคนแล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์6-2ครับอย่างโหดนะครับแมตช์ที่11เราก็เปิดบ้านเจอเมืองทองนะครับก็เสมอกันไป 0-0 แมตช์ที่12เราก็จะไปเยือนที่อุทัยธานีนะครับทุกคนแล้วก็เอาชนะกลับมาได้ด้วยสกอร์ 3-0 นะครับส่วนแมตช์ที่13ต่อมาเราก็จะเปิดบ้านเจอกับขอนแก่นนะครับแล้วก็เสมอกันไป 0-0 นะครับแมตช์ที่14นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแมตช์ใหญ่อยู่นะครับเราไปเยือนถึงทรูแบงคอกเลยนะครับแล้วก็เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ 2-1 นะฮะส่วนแมตช์ที่15เราก็จะเปิดบ้านเจอกับการท่าเรือแล้วก็เอาชนะไปได้ 2-1 นะครับแมตช์ที่16นะครับทุกคนเราก็จะไปเยือนที่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับแล้วก็โดนเมืองทองยูไนเต็ดสั่งสอนไป 2-1 ครับทุกคนอีชี้อ่ะแมตช์ที่17เราก็จะเปิดบ้านต้อนรับระยอง FC นะครับทุกคนมาโดนเรากระทืบไป 3-0 นะครับส่วนแมตช์ที่18นะครับเราก็จะไปเยือนที่นครปฐมนะครับทุกคนแล้วก็ตบกลับมา 2-1 นะครับแมตช์ต่อมาครับทุกคนเราก็เปิดบ้านตบอุทัยธานีไป 4-0 นะครับทุกคนบอกเลยยังโหดส่วนแมตช์ต่อมาเราก็จะไปเจอการท่าเรือนะครับทุกคนแล้วก็ระเบิดฟอร์มตบไป 5-1 ไอ้เหี้ยแม่งโหดชิบหายถ้าจำไม่ผิดโรนัลโดแฮตทริกเลยมั้งเนี่ย ต่อมาแมตช์ที่21นะครับเราก็จะเปิดบ้านต้อนรับเชียงรายแล้วก็เสมอกันไป 0-0 นะครับต่อมาก็จะเป็นแมตช์ที่22นะครับอันนี้เราก็จะตามไปตบสุโขทัยถึงที่เลยนะครับ 1-0 นะฮะต่อมาแมตช์ที่23นะครับทุกคนเราก็จะเปิดบ้านต้อนรับทรูแบงคอกนะครับแล้วก็ขยี้ไป3เม็ดโอ้โหโคตรตึงแมตช์ที่24ครับทุกคนไปเยือนที่ BG ปทุมแล้วก็ตบกลับมา 2-0 นะฮะ ส่วนแมตช์ที่ 25 เราก็จะเปิดบ้านเจอกับประจวบนะครับก็เสมอกันไปที่1-1นะครับต่อมาก็จะเป็นแมตช์ที่ 26 นะครับเราก็จะเปิดบ้านต้อนรับลำพูนวอริเออร์แล้วก็ตบไป 3-2 นะฮะทุกคนต่อไปก็จะเป็นแมตช์ที่ 27 นะครับอันนี้เราเจอขอนแก่นนะครับก็ตบไป 4-0 แต่ว่าไม่ได้แคปภาพมานะครับลืมต่อมาก็จะเป็นแมตช์ที่ 28 นะครับอันนี้เราก็จะไปเยือนหนองบัวพิชยะนะครับแล้วก็กดไป 2 เม็ดนะครับแมตช์ที่ 29 รองสุดท้ายเราก็จะเปิดบ้านเจอกับนครราชสีมานะครับแล้วก็ตบไป 3-1 นะครับส่วนแมตช์สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับทุกคนเราก็จะเจอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทุกคนแล้วก็โดนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดช้อนไป1เม็ดครับไอ้เหี้ยโคตรเสียดายครับทุกคนมาเสียดายตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เล่นจบซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าซีซั่นนี้เนี่ยราชบุรีของเราจะจบที่อันดับเท่าไหร่นะครับ โอ้ทุกคนดูดิเชี่ย เฮ้ยเราอยู่อันดับ2เลยว่ะทุกคนเฮ้ยถ้าเมื่อกี้เนี่ยผมชนะบุรีรัมย์เนี่ยคือเราเป็นแชมป์ลีกได้เลยนะทุกคน เนี่ยเราแบบว่าตามบุรีรัมย์อยู่แค่3แต้มเองนะทุกคนถ้าเกิดเมื่อกี้เราชนะบุรีรัมย์ได้เนี่ยคือเราได้ที่1เลยนะเว้ยโอ้โหแต่เสียดายตามเมื่อกี้เราแพ้บุรีรัมย์ไปนะครับฤดูกาลนี้บุรีรัมย์ก็ได้ที่1ไปเนาะทุกคนส่วนราชบุรีเราก็ได้ที่2นะครับแล้วก็การท่าเรือที่3นะครับแล้วก็ตามด้วยทูแบงคอกนะฮะแล้วก็อุทัยธานีแล้วก็ BG ปทุมนะครับอันดับก็ตามนี้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นักเตะของทีมเราเนี่ยมีใครที่ติดดาวซันโวกันบ้างนะครับมาดูกันว่าจะมีใครที่ยิงเยอะกันไหมนะฮะ โอ้โห ทุกคนดูดิครับโอ้โหติดอยู่2คนเลยเว้ยโรนัลโดกับเมสซี่คือติด top 1กับ top 2เลยฮะทุกคนโรนัลโดเนี่ยแม่งล่อไป23ประตูเลยนะฮะส่วนเมสซี่กดไป19เมตรนะครับทุกคนดูดิ โอ้โหโคตรสุดครับทุกคน2คนนี้แม่งยิงเยอะจริงแต่ละแมตช์อะ แล้วก็มีใครติดอีกไหม ก็ไม่มีแล้วนะฮะทุกคนมีติดแค่2คนนะครับสำหรับดาวซันโวผู้ที่ยิงประตูเยอะที่สุดนะครับในซีซั่นนี้เนาะก็เป็นโรนัลโดกับเมสซี่นะครับที่ยิงเยอะสุดแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูจอมแอสซิสต์กันดีกว่าว่าจะมีใครติดหรือเปล่านะครับ โอ้โห เนย์มาร์ครับทุกคนนี่เชี่ยแอสซิสต์อย่างเยอะ18ลูกอ่ะโอ้โหแล้วอันดับ2 11เนย์มาร์ล่อไป18ครับทุกคนเฮ้ยแล้วเมสซี่แม่งติด top 3ด้วยว่ะแอสซิสต์ไป10เชี่ยโคตรสุดนะครับทุกคนเมสซี่เว้ยแล้วก็มีอันดับที่6อีกครับทุกคนเป็นเปโดตาน่านะฮะแอสซิสต์ไป9มีใครอีกไหม โอ้โหแล้วก็มีอันดับสุดท้ายเลยครับอันดับที่20นะครับเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมนะฮะแอสซิสต์ไป5ลูกเนาะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับเมสซี่โรนัลโดและเนย์มาร์นะครับมาเล่นในไทยลีกนะครับทุกคนก็สรุปแล้วก็พอแบกราชบุรีไปได้อยู่นะครับเกือบจบอันดับ1นะฮะแต่ว่าเสียดายครับแพ้บุรีรัมย์ไปนิดเดียวเองนะฮะ ก็ทำให้เราจบอันดับ2มานะครับทุกคนสำหรับซีซั่นนี้นะฮะก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็น เกี่ยวกับอะไรก็รอดูก็แล้วกันนะทุกคนผมว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยมันดูสนุกดีนะเว้ยแต่ผมไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่านะครับก็เอาเป็นว่าใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆก็แล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บาย